คำทำนายลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีเมษดูอย่างไร การดูดดวงแบบลัคนาราศีเป็นการพยากรณ์ที่เน้นความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น โดยจะคำนวณจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในเวลาที่คุณเกิด ซึ่งจะช่วยให้คำทำนายแม่นยำกว่าการดูจากราศีเพียงอย่างเดียว ผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายน สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณหากต้องการความแม่นยำสูงสุดควรคำนวณจากเวลาเกิดของคุณเป็นหลัก คำทำนายสำหรับลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่และความก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและเป้าหมายส่วนตัวที่คุณตั้งไว้ การงานและการเงิน ในเดือนนี้คุณจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานที่น่าสนใจหรือการได้ลงมือทำตามความฝันที่ตั้งใจไว้ขอให้คุณใช้ความมุ่งมั่นและพลังงานที่มีอยู่อย่างเต็มที่เพื่อผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะเป็นไปอย่างราบรื่นและมีแนวโน้มที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ ด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นรายได้จะมีความมั่นคงและอาจมีรายรับพิเศษเข้ามาจากความพยายามที่คุณได้ลงแรงไปก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความสนุกสนานหรือการเสี่ยงโชคที่ไม่จำเป็นเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินให้ดีอยู่เสมอ ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมหรือออกไปทำในสิ่งที่คุณชอบคนคนนั้นอาจเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะมีความสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นความเข้าใจและความซื่อสัตย์จะเป็นหลักฐานสำคัญของความรักในช่วงนี้ สุขภาพและข้อควรระวัง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องการใช้พลังงานที่มากเกินไปจนอาจทำให้ร่างกายอ่อนล้าได้ง่ายควรจัดสรรเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและไม่ควรหักโหมจนเกินไปการออกกำลังกายเบาๆและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคุณ